ดีค่ะ POLA หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขอแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์รุ่น ALLU นะคะ ให้ สาม ขั้นตอนนะคะ เนื้อสัมผัสบางเบานะคะ ด้วยความสัมผัสที่ให้คุณรู้สึกบางเบาและอ่อนโยน ไม่เหนอะหนะนะคะ ทำให้คุณเกลี่ยผลิตภัณฑ์ทั่วใบหน้าอย่างง่ายดายค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ผ่อนคลายอย่างอ่อนโยนนะคะ คือสร้างความผ่อนคลายให้กับ สร้างความผ่อนคลายได้อย่างอ่อนโยนแม้แต่ผิวที่แห้งไม่เรียบเนียนนะคะ ส่งเสริมการดูดซึมของส่วนผสมเพื่อให้ความงามลงสู่ผิวค่ะ ขั้นที่สามนะคะ คุณรู้สึกถึงความเข้มข้นก็คือผิวของคุณจะได้รับการจะมีความอิ่มเอิบนะคะ จากภายใน ในขณะเดียวกันผิวภายนอกก็จะได้รับการปกป้องพร้อมๆกันทำให้คุณรู้สึกถึงความชุ่มชื้น อย่างเต็มที่เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เราขอแนะนำตัวนี้ค่ะ Wash นะคะ Wash เป็นเนื้อครีมเหนียวนุ่มนะคะ ทำความสะอาด ผิวของคุณได้อย่างเนียนนุ่มนะคะ น่าสัมผัสค่ะ ใช้สองเวลานะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ กลางคืน หนึ่งเซน ตอนเช้า ศูนย์จุดห้า เซนค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ โลชั่นนะคะ Refreshing Lotion เนื้อเข้มข้นค่ะ ที่คุณมีความรู้สึกถึงผิวกระชับนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้สองเวลาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ปริมาณ สองปั๊มค่ะ ตัวที่สามนะคะ มิลนะคะ เป็นมิลที่สร้างความผ่อนคลายให้กับผิวอย่าง อ่อนโยน ทั้งยังทำให้ผิวคุณ เอิบอิ่มและก็กระชับนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ได้สองเวลาค่ะ ถ้าไม่มีไนท์ครีมนะคะ บีบมาหนึ่งปั๊มค่ะ แปดสิบ กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ Wash นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ โลชั่นนะคะ สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ ตัวมิลก็เช่นกันค่ะ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่ง ติดดาว และ Subscribe ครัวคุณรุ่งนะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ เราควรบำรุงผิวกันถูใบหน้าให้ อิ่มเอิบนะคะ แล้วก็มีความเนียนนุ่มนะคะ กระชับด้วยค่ะ ชุ่มชื้นด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์โพลาสอบถาม POLA หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง ค่ะ เรายินดีคำแนะนำและปรึกษานะคะ เราส่งไปรษณีย์ฟรีทั่วไทยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่ง ติดดาวและ Subscribe ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ